วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาบุกตะลุยงานล้มป่าเนื้อที่หนึ่งไร่ผมเหมาไป สามพัน บาทนะครับ วันนี้เราก็เอา เอ็ม เก้าห้า กับ แอล สี่เจ็ด มาลงงานคู่กัน แปลงนี้จะล้มยากล้มง่ายยังไงจะได้กำไรหรือขาดทุนจะสนุกสนานแค่ไหนเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันพร้อมๆกันเลยครับไป สวัสดีครับวันนี้เราขอพาทุกท่านมาสู่กับงานล้มป่านะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ มาคู่กับ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด เนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่เหมางานไป สามพัน บาททุกคน นี่ครับ มันเป็นข้างหลังหมู่บ้านครับ เจ้าของบอกน้องโอมกวาดด่วนงูเข้าบ้านเขาแล้ว เกต <laughs> ดูทำอะไรต่อมาม่าใช่ไหม อ๋อนี่ใช่ไหมนะน้ำแบง โอ้ย ยากลุ่ม <laughs> เปิดไม่ออก เตรียมไหนอะกับเตรียมตอนใหม่เยอะๆนะ มาดู แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด หลังจากใส่เทอร์โบกลับเข้าไปบวกกับสปริงกาวนา นี่ แม่ดินก็เปียกครับ เอ้ย ติดเทอร์โบนะมันดังตอนถอนคันเร่งอ่ะแต่ผมไม่ค่อยชอบอ่ะผมชอบเสียงท่อลั่นมากกว่าผมรู้สึกว่ามันได้พลังมากกว่าครับ อือหือ เอ้ย เอ้ย เอาแล้ว บ้าพลัง โกดขึ้นมา ไป ไป ตุ่ม สุดยอด อือหือ อือขุดขึ้นไหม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  ขึ้นไหมไป ปึ๊บ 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 อือหืออือ แต่เนี่ยครับคนขับที่ดีคือมันจะไม่กระแทกหยาบทุกคนเราจะไม่มีการวิ่งชนสองร้อยเมตรนะครับ คือกว่าเราจะปล่อยคลัตช์โยกให้มันล้มก็คือใบมีดต้องแตะทุ่นพอดีนะเนี่ยมันต้อง save รถด้วยครับวิธีการใช้งานรถนะถ้าเกิดเราตั้งลำเราวิ่งชนอ่ะมันสะใจจริงๆแต่ว่า ใช้ได้ไม่นานนะทุกคน มา เกียร์กระต่ายหนึ่งครับ ลื่นลื่นยังไม่มีดอก นี่ครับ
และในขณะเดียวกันผมก็ได้ฝึกสอนน้องคนขับนะครับให้รู้วิธีการเปิดหน้างานในการล้มป่าว่าเราควรจะแทรกเข้าไปล้มจากตรงไหนเราควรจะเปิดหน้างานจากตรงไหนและน้องมันจะทำได้ดีขนาดไหนเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยครับ
ไป ไม่แรงแรงจริงๆอื้อหือ แตนเวลาล้อมยกไปเบสอย่าตั้งรถยกยกไอ้รุ่งรถเออ ไปเอาได้ พูดก่อน อื้อหือ ไป ไป แหมมันสะใจจริงๆ ไป อือหือ แหม่เสียงท่อคำลืมจริงๆอือหือ ไป ไป ชนชน เอาเข้าไป เอาลูก อือหือ ไม่ล้มก็ไม่รู้ไปครับ อือหือ ไป ไปช่วยกันครับ สองประสาน
เอาละครับทุกคนงานนี้ก็จะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ใช้เวลาไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะครับงานนี้ผมเหมาไป สามพัน บาทนะทุกคน นี่ค่าคนขับก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินทั้งหมดก็หกร้อยบาทนะครับเขาก็น่าจะแบ่งกันคนละสามร้อยบาทหนึ่งชั่วโมงค่าคนขับได้สามร้อยผมว่ามันก็โอเคแล้วนะอาชีพรถไถครับถ้าเรารู้จักรับงานรู้จักเหมางานเราไม่มีทางขาดทุนนะทุกคน เนี่ยก็จะได้เห็นความแรงของ New Jonta และ แอล สี่ เจ็ดศูนย์แปด ของเรานะครับทำงานเป็นทีมครับวันนี้หลังจากที่ฝนตกไปหลายวันแม่วันนี้เราได้ทำงานแบบเต็มสูบแล้วครับโอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ